เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนนะคะ มีคนถามเข้ามาเยอะในเรื่องของการอยากเปิดบัญชีในประเทศออสเตรเลียใช่ไหมปุ๊กก็จะพามาดู ซึ่ง <laughs> ตอนนี้คือฟ้ามืดมัวดินแล้วนะ คือเอาว่ามาเล่าประสบการณ์แล้วก็พามาสถานที่จริงแล้วกัน เพราะว่าที่เนี้ยมาตอน 2 ปีที่แล้ว ที่มาเปิดบัญชีธนาคาร แต่ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งแรกที่ทุกคนถ้ามาถึงออสเตรเลียควรจะทำก็คือควรจะต้องไปเปิดบัญชีธนาคาร เรื่องการเปิดธนาคารในประเทศออสเตรเลีย แต่ว่าเวลาที่เราถ่ายทำเนี่ย คือตอนเย็นธนาคารมันปิดหมดแล้วนะ เพราะว่าเพิ่งเลิกงานแล้วก็ไม่มีเวลาได้ถ่าย แต่ด้วยความที่แบบ เขาเรียกว่าไงมีคอมเมนต์ถามมาแล้วก็เลยอยากจะทำคอนเทนต์นี้ให้ดูนะ ธนาคารในประเทศออสเตรเลียก็มีเหมือนบ้านเราเลยทุกคนมีหลาย ถ้าเปรียบเหมือนบ้านเราก็กสิกรไทยพาณิชย์กรุงเทพกรุงไทยอะไรอย่างงี้ ที่นี่มันก็มีหลายแบงค์มากอยู่ที่เราชอบ แต่ด้วยความที่ตอนนั้นเอเจนต์แนะนำกูก็เชื่อเอเจนต์ทุกอย่างค่ะ ตามเอเจนต์หมด อันนี้ก็จะเป็นเซนต์จอร์จเนาะ เราอะใช้แบงค์นี้อยู่ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์ไม่ได้อะไรทั้งนั้น แต่ว่าแนะนำว่าแบบ เอเจนต์แนะนำว่าแบบว่า วีซ่านักเรียนหรือว่านักเรียนส่วนใหญ่จะใช้แบงค์นี้เพื่อแบบความสะดวกสบายอะไรอย่างนี้นะทุกคน เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตอนเนี้ย พนักงาน แบงค์เขาก็กลับบ้านหมดแล้วแหละ เหลือแต่ตู้ ATM ที่เราสามารถใช้งานได้ตลอด 24 ชั่วโมง เหมือนที่ไทยเลย เดี๋ยวปุ๊กจะพาเข้าไปดูว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ เผื่อแบบว่าจะมาเปิดบัญชีธนาคารจะได้รู้ว่าเขาเปิด 9 โมงครึ่งปิด 4 โมงวันพฤหัสปิด 5 โมงเสาร์อาทิตย์หยุดไม่ทำการนะทุกคน โอเค ก็เวลาจะมาเปิดแบงก์เวลาที่จะแบบมาคุยกับเจ้าหน้าที่ธนาคาร แนะนำให้มาเวลานี้ เพราะว่านอกเวลานั้นก็คือดูแลตัวเอง นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในแต่ว่าคือตอนเนี้ยแบงก์ ในส่วนที่เป็นออฟฟิศอะเขาปิดแล้ว แต่วันนั้นที่ปุ๊กมาก็คือปุ๊กเข้าไปในนี้ แล้วก็เจอเจ้าหน้าที่ธนาคารเขาก็จะแนะนำบอกว่าฉันมา Open Bank Account เป็น Student Visa เขาก็จะแนะนำ ประมาณนี้ทุกคนเข้าไปในนี้ แต่ว่าตอนนี้มันปิดหมดแล้วนะเคาน์เตอร์นั้นที่ปุ๊กมาเปิดบัญชีเมื่อ 2 ปีที่แล้วโอเค อันนี้ก็จะเป็น ATM กดเงินตามปกติเลย เดี๋ยววันนี้ปุ๊กจะสาธิตวิธีการฝากเงินให้ดูแล้วกัน เพราะว่าจะมาฝากเงินพอดี โอเค นี่นะทุกคนตอนนี้ปุ๊กก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้ว แต่ว่าข้างในเหมือนที่ปุ๊กบอกว่ามันปิดแล้ว วันนั้นที่ปุ๊กมาก็คือเข้าไปข้างใน แล้วก็คุยกับพนักงานเจ้าหน้าที่ออฟฟิศเขาก็จะแนะนำว่าเออคุณมาทำอะไรแล้วก็บอกว่าโอเค I am a student I want to open a bank account เขาก็จะแนะนำทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าเอกสารที่เราต้องเตรียมมาจะต้องเป็นพาสปอร์ต COE บัตรนักเรียน เพื่อยืนยันว่าเราเป็นนักเรียนจริงๆ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะดำเนินการให้หมดเลย ก็จะมีช่องแบบประเทศไทยบ้านเราเลยก็คือมีช่องฝากช่องถอน ATM deposit ฝาก withdraw คือถอน วันนี้เราจะมา ฝาก โอเค ซึ่งวันนี้ไม่ได้เอาบัตรมาค่ะ โอ้ย เมื่อยอ่ะทุกคน ซึ่งวันเนี้ย <laughs> ไม่ได้เอาบัตรมาค่ะ ไม่ได้เอาบัตรมาปกติอะจะฝากเงินใช้บัตรถอนเงินใช้บัตรใช่ไหม วันนี้ไม่ได้เอาบัตรมาแต่จะฝากเงินเดี๋ยวจะดูว่าที่เนี่ยมันสามารถ cashless ได้ไหมก็คือไม่มีบัตรฝากเงินได้ไหมไม่มีบัตรถอนเงินได้ไหม คิดว่าน่าจะได้แหละแต่ว่าเดี๋ยวไปดูวิธีการกันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลย อันนี้จะเป็นเงินนะใส่ซองกรุบๆแบบนี้เลย ประเทศนี้ก็จะได้เงินแบบนี้เดี๋ยวไปฝากแบบนี้แหละ ถ้าสมมติว่าเรามีเหรียญนี่จะเป็นแบบนี้ ถ้าตัวแบบนี้ก็คือจะเป็นฝากเหรียญ coins only 2 กิโล เวลาแบบเงินติดเงินอะไรเงี้ยเราก็จะมาฝากช่องนี้ ที่นี่คือดีอย่างหนึงก็คือมีเหรียญก็มาฝากได้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าช่องนี้กันดีกว่าโอเค เราจะเลือก คือถ้ามีบัตรเราก็ insert card แต่ไม่มีก็มันนี่ฝากอันนี้ เป็น ATM deposit code enter to bank account deposit minimum 1,000 ดอลโอ้ไม่ถึงค่ะ ไม่ถึง ไม่เป็นไรต่อ โอเค นี่เราจะเลือกเป็นโน้ต อันนี้เป็นเช็ค เป็นโน้ต เป็นโน้ตก็คือเป็นแบงก์ อันนี้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราไปนะจ๊ะโอเคว่าใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วมันจะ send SMS เข้ามาในเบอร์มือถือใช่ไหม ก็คือมี SMS มาไหมเออ ถ้าเราใส่เลขอะไรถูกต้องใช่ไหมทุกคนเราก็จะมาถึงขั้นตอนที่เราต้องใส่เงินเข้าไป โอเคแป๊บอือฮึโอเคเนี่ยทุกคนแล้วเราก็จะใส่เข้าไปเลย วิธีการปั๊บปั๊บเรียงแบงค์ให้สวยงามกดโอเคก็จะนับเงินนะจ๊ะ กดถูกต้องกด continue ไปเลย print receipt ไหม print ใบไม่ print ใบหรือว่าปริ้นอ่ะสมมติกดปริ้นก็กดนี่ไม่มีบัตรก็คือใช้ได้ทุกคนสรุปกูลองแล้ว วันนี้ลองวันแรกเลย successful อ่ะรอมาบัตรมาโอเคเสร็จเรียบร้อย ก็จะได้ใบมาจ้ะมันก็จะเป็นสลีปออกมาแบบนี้ว่าเราฝากที่ไหนตัวอะไรจบ โอเคทุกคนสำหรับปุ๊กก็ได้ไปรีวิวมาแล้วว่าไปลองมาแล้วว่าวันนี้ไม่มีบัตรสามารถฝากถอนเงินได้นะ แล้วก็ โอเค วิธีการก็คือแค่ใส่เลขเบอร์โทรเข้าไป แล้วทีนี้พอเราใส่เลขเบอร์โทรเข้าไปมันก็จะส่ง SMS เข้ามาที่เบอร์มือถือเรา เราก็กดรหัสไปปุ๊บ แล้วเราก็ใส่เลขบัญชี ที่เนี่ยมันจะมีเลข BSB กับเลขหมายเลขบัญชีธนาคาร ซึ่งเราควรจะเซฟไว้ในโน้ตเลย เพราะว่าเราต้องใช้ใช่ไหมเราก็กดเลข BSB กับเลขบัญชีธนาคารไป เสร็จปั๊บเราก็สามารถฝากเงินถอนเงินได้ตามปกติต่อให้เราไม่มีบัตรมาก็ตาม โอเค วันนี้เสร็จไปแล้วหนึ่งโอเคทุกคนหลังจากที่เราเปิดบัญชี สมมติว่าใครมาเปิดบัญชีใช่ไหมหลังจากที่เราเปิดบัญชีแล้วเราจะได้บัตรเมื่อไหรสำหรับปุ๊กอะปุ๊กได้แบบประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาบอกว่า one week you will get the card, the real card ก็คือการ์ดที่เราสามารถเอาไป tap ได้จริง ๆ เหมือนบัตร ATM เออ นั่นแหละ เรียกว่าอะไรวะเออถูกแล้วบัตร ATM นั่นแหละ ประมาณอาทิตย์หนึ่งบางคนก็เป็นเดือนคือมันขึ้นอยู่กับว่าตอนนี้การจราจรติดขัดคนมาสมัครแบงก์เยอะแค่ไหนแบงก์เขาก็จะ process ไปตามขั้นตอนของเขานะจ๊ะ ประมาณนี้ซึ่งเลขบัญชีธนาคารอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นประโยชน์กับเราเวลาเราไปสมัครงานเนาะเขาก็จะโอนเงิน บางร้านก็จะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนี่แหละนี่คือเป็นเลขข้อมูลทางธนาคารที่เราต้องให้ร้านค้าเพื่อให้เขาโอนเงินเข้าบัญชีให้เราแล้วก็รอรับเงินจ้า โอเคสำหรับวันนี้ปุ๊กต้องลาไปก่อนสำหรับคลิปการเปิดบัญชีธนาคารในประเทศออสเตรเลีย แล้วก็การฝากถอนนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง This is Pookie ด้วยนะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปดูว่าบัตร Opal Card ที่เขาใช้ tap รถ tram ที่วิ่งผ่านหลังปุ๊กเนี่ยมันเป็นยังไง เราดูคลิปหน้าทุกคน